สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมในช่องพระแท้สบายใจในทุกๆคลิปนะครับ แล้วผมเนี่ยมีหน้าที่ เผย แพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแท้เหรียญจริงต่างๆนะครับ แต่วันนี้ก่อนอื่นที่จะไปเล่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวผู้สูญเสียนะครับ ในคณะครูนักเรียนที่เดินทางและรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดเพลิง ลุกไหม้ไฟคลอกนะครับ ขอแสดงความเสียใจ อย่างสุดซึ้งนะครับ กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็คณะครูและนักเรียน ที่เสียชีวิต นะครับ ขณะเดินทางมาทัศนศึกษา นะครับ มาจากจังหวัดอุทัย ในฐานะที่ประชาชนคนหนึ่ง และอดีต นะครับ เคยเป็น คณะกรรมการฝ่ายฝ่ายผู้ปกครองของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ ที่หลานเรียนอยู่นะครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่ง เวลาเรามีการประชุมกันคุยกัน เราก็ได้ตระหนักถึงเรื่องราวเหล่านี้กับโรงเรียน ในโรงเรียน นะครับ ดังนั้นในส่วน การเรียนการสอนก็ดี หรือการทัศนศึกษาก็ดี เราห่วงใยกันมาตลอดใช่ไหมครับในความรู้สึกเดียวกัน ดังนั้น ทุกความไม่ประมาท เราต้องถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะครับ ดังนั้น ก็ เชื่อว่า ความรู้สึกเหล่านี้ใครได้สัมผัสใครได้พบใครได้รู้สึก ได้เห็น แล้วก็เชื่อว่าจะมีความรู้สึกเดียวกัน ก็ขอ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องพระแท้สบายใจร่วมกับ ความรู้สึกของพี่น้องที่เข้ามาชมพระ หรือเข้ามาชมในช่องพระแท้สบายใจ ก็คงจะ เสียอกเสียใจ เหมือนเหมือนกันนะครับ แม้จะไม่ไม่ได้เกิดกับตัวเองก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมรายละเอียดพระครับ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ และท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องพระแท้สบายใจนะครับ ของเหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ช่องทางติดต่อต่างๆนะรวมถึงเลขที่บัญชีนะครับหากมีการโอนเงินกันเป็นเป็นลูกค้ากันท่านแบ่งปันจากผมนะครับ แล้วก็ สำหรับ คิว อาร์ Code นะครับไว้ สำหรับท่านแอดไลน์นะครับ กรณีอยากเช็คพระฟรีก็เรียนเชิญตามนั้นนะครับ ตามช่องทางที่ให้ไว้นี้นะครับ เพื่อป้องกันความ สับสนแล้วก็เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ สอดแทรกแอบอ้างต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ครับมาชมใกล้ๆสำหรับหล่อรถถังหรือว่าหล่อรุ่นแรกนะครับ เต่าหล่อพญาเต่าเรือนหล่อรุ่นแรกที่เรียกสั้นๆ ด้วยความเคารพนะครับ รถถังก็มี บางคอมเมนต์ที่ไม่ชอบที่ผมใช้เรียกว่ารถถังว่า ไม่ให้ความเคารพนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยภาษาเรียกของ การเช่าหาบูชากันใน แวดวงนะครับ หรือในวงการเนี่ยเรียกว่าหล่อรถถังรุ่นแรก รูปลักษณะคล้ายๆมีความ อ๋อ ดุดันแข็งแรงมีความเข้มขลังในลักษณะอุปมาอุปไมยว่าคล้ายๆรถถังมีความใหญ่ นะครับหนาแน่นอะไรประมาณนั้น นั้น หนึ่งในสี่องค์เนี่ยคือพระเก๊มีอยู่หนึ่งองค์นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพอให้เห็นคร่าวๆว่ากายภาพในลักษณะพระเก๊ให้ท่านได้เปรียบเทียบดูพระแท้นี่พระแท้นะ พระแท้อันนี้พิมพ์เนื้อโสโรสนะครับ เป็นนวะแต่ออกโสโรสนะครับ ทีนี้เนี่ยกายภาพพระแท้จะเป็นแบบนี้ ลักษณะตรงแขนเนี่ยจะจะบุบนิดนึง กายภาพในเบื้องต้นจากภาพที่เราสังเกตนะแขนจะมีอ่าบุบนิดนึง ส่วนองค์เก๊เนี่ยไม่มีบุบนะครับองค์เก๊เนี่ยไม่มีบุบ แล้ว หล่อในลักษณะที่มันเป็น เนื้อปุปลุยเนี่ยมันจะไม่มีไม่ค่อยมีถ้าถ้าเราไม่เข้าใจเลยเนี่ยจะไม่ค่อยมีในลักษณะกายภาพแบบนั้นนะส่วนโค้ดเนี่ยคล้ายเดี๋ยวผมจะขยายความให้ดูในกล้องขยายกำลังสูง นะครับเนี่ยแขนจะไม่มีรอยบาก ส่วนพระองค์แท้แขนจะมีรอยบากเนี่ยครับจะมีรอยบาก และก็เนื้อจะมีการปรุปลุยในลักษณะที่ มีการหล่อ ที่ออกจากแบบจากบล็อกซึ่งจะผิดกับพระแท้จะมีการเลี้ยนล้นเนี่ยนะครับนะทีนี้เดี๋ยวไปดูกายภาพข้างหลังสักเล็กน้อย ครับมาดูกายภาพข้างหลังสักนิดเล็กน้อยนะเห็นไหม ผิวพรรณวรรณะข้างหลังนี่ดูคล้ายคลึงเหมือนกันเลยแต่ดูดีๆมันจะมีความต่างอยู่บ้างเล็กน้อย นะ แต่ดูโค้ดเนี่ยสวยกว่าองค์อื่นเลยนะ แต่สวยกว่าแบบไหนอย่างไรแล้วก็ทำไมถึงเก๊เนี่ย เดี๋ยวไปดูที่กล้องขยายกำลังสูงนะครับแต่ก่อนไปผมจะดูข้างนิดนึง ครับก่อนไปดูกล้องขยายกำลังสูงที่โค้ดเนี่ย ก็จะเพิ่ม รายละเอียดในการสังเกต เพื่อให้เกิดความกระชับแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะเพื่ออยู่ในเนื้อคลิปเดียวกันนะ ดังนั้นองค์กลางก็คือพระเก๊พระทำซ้ำเลียนแบบดูกลมกลืนไหมครับดูคล้ายเลยไหม ถ้าเราไม่รู้มาก่อนหรือว่าเราไม่มีคนชี้แนะมาก่อนเนี่ยสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะ จะดูไม่ออกหรือจะเป็นนักสะสมรุ่นเก่าๆต่างสายก็ตามแต่ ถ้าไม่ทราบที่มาที่ไปหรือรายละเอียด ในลักษณะของเหรียญแท้เสียก่อนเนี่ยก็จะมีความสับสนได้เนี่ยครับ นะ ก็จะตีเทเป็นแก้เอเก้เป็นแท้แท้เป็นเก้ก็มีมาแล้วนะ ดังนั้นท่านดูกายภาพในตัวหนังสือ คล้ายคลึง แต่เมื่อดูใกล้ๆเนี่ยท่านจะเห็นไหม ความนูนหรือความคมชัดของตัวหนังสือ มีความแปลงไปนะมีความแปลงไปเนี่ยครับมีความแปลงไปนะ องค์กลางคือพระทำซ้ำเลียนแบบนะ ในทีนี้ท่านไปดูตรงคอเหรียญพญาเต่าเรือน เห็นไหม คอเนี่ย ท่านดูเห็นอะไรไหมครับคอกับดวงตา ในบริบทที่มี ความเท่ากันนะสำหรับ ในส่วนของขาเท่ากันแล้วท่านเหลือบไปดูตรง คอเหรียญ ไหมคอพญาเต่าเรือนนะคอจะสั้นกว่าเห็นไหม คอจะสั้นกว่าดวงตาจะอยู่ต่ำกว่า นะเอาไปดูอีกข้างหนึ่ง เห็นไหมฮะท่านจะดูไม่ออกเลยดูอีกข้างหนึ่งอ่ะพอดีมีปานดำพอดีแล้วองค์กลางเนี่ยนะ นะองค์กลางเนี่ย เนี่ยครับองค์กลางเห็นไหมดวงตาจะอยู่ต่ำกว่าแล้วหัวจะสั้นกว่าคอคือคอคอเต่าสั้นกว่าคือผิดแบบผิดบล็อกพูดง่ายๆ คอจะสั้นกว่าพระแท้นะ แต่ตัวหนังสือดูผิวเผินละไม้คล้ายแต่มันมีความไม่คล้ายนะผมได้ขยายไว้คลิปต้นๆนะจำจำ อี พี ไม่ได้นะจำตอนไม่ได้ว่าตอนที่เท่าไหร่ที่ได้อธิบายไว้นะแล้วได้เทียบไว้เหรียญเนี่ยได้มานานแล้วนะครับได้มานานแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปกอกลับหรืออะไรยังไงใครก็ถือว่าเอามา ทำประโยชน์ต่อในที่สาธารณะมาเพื่อเกิดประโยชน์กับนักสะสมรุ่นใหม่เพื่อจะได้มีมุมมองและจุดสังเกต ซึ่งผมก็ได้อธิบายว่าแต่วันนี้จะลงรายละเอียด ในส่วนตรงโค้ดทีนี้ เมื่อแยก เหลือองค์เดียว อย่างนี้ถูกไหมครับ ท่านจะดูยังไง ใช่ไหมจะรู้ว่าอะไรมันสูงมันต่ำ นะจะรู้ว่าอะไรมันสูงมันต่ำเนี่ยครับ จะรู้อะไรมันสูงมันต่ำแล้วก็โค้ดทำดีเลยใบหกใบพัดนวะจะเป็นหกใบพัด ส่วนฝาบาทหรือทองคำเนี่ยรู้สึกจะเป็นเจ็ดใบพัดอีกอีกตัวหนึ่งจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าโค้ดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีการตอกสลับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพราะว่ามันมันทำในวาระเดียวกันคือตอกในวาระเดียวกันอาจจะมีการตอกผิดตอกพลาดก็เป็นได้นะอาจจะมีการสลับตอกก็ได้แต่เท่าที่เห็นเนี่ย ร้อยละเก้าสิบกว่าเนี่ย จะเป็นตัวตอกนี้ตัวตอกนี้คือตัวตอกเกนะตัวตอกเกนะครับกายภาพของการเกส่วนเกอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมในรายละเอียดแต่ว่าผมให้ดูดวงตาซ้ำอีกนิดหนึ่ง อ่าเทียบให้ดูดวงตาซ้ำอีกนิดหนึ่งเพื่อสำทับความเข้าใจนะ อ่าเอาสององค์พอ นะ ท่านดูนะสองตัวนี้ก่อนนะผมอธิบายแบบนี้นะนะสองตัวเนี่ย นะ ที่อยู่คนละฝั่งเนี่ยมันมีความสูงต่ำไม่เท่ากันเห็นไหม ลักษณะตัวหนังสือหรือดวงตาเต่า เนี่ยไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกัน นะครับ ตาเต่าจะมีความต่างไปท่านดูให้ดีนะ เดี๋ยวนะผมปรับนิดนึงอ่ะครับมาชม นะตาเต่าท่านดูที่ตาเต่า ตาดวงนี้จะมีความตื้นแล้วก็โตพระแท้นะองค์เล็กจะมีเล็กและลึกเห็นไหมถ้าดูนะเอาดูองค์แท้องค์หนึ่ง เพื่อเกิดความเข้าใจคล้ายๆกันเนี่ยครับเนี่ยองค์แท้ นะครับองค์ล่างสุดเนี่ยองค์ล่างเนี่ย นะครับเป็นองค์เก๊เห็นไหม คือทำมาได้คล้ายแล้วก็มีการจำหน่ายจ่ายแจกกันแล้วก็ อันเนี้ยจึงจำเป็นต้องเอามาแนบแล้วก็ให้เกิดความเข้าใจสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใหม่ต่างสายก็ดีอะไรก็ดีเผื่อเข้ามาชมคลิปนี้เพราะว่าคลิปนั้นอาจจะอยู่ลึกแล้วอาจจะหาไม่เจอนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันนั้นเดี๋ยวเราไปส่องที่ โค้ดด้วยกล้องขยายกำลังสูงนะเพื่อเพิ่มเติมความเข้าใจกันครับลองมาชมดูเนี่ยหล่อรถถังรุ่นแรกซึ่งได้รับความนิยมเป็นรุ่นแรกสำหรับพญาเต่าเรือนนะครับหล่อ นะครับหรือว่าเรียกเรียกรถถังต้องขออภัยอีกครั้ง คำใดที่เรียกเลยเนี่ยก็เรียกเพื่อเกิดความเข้าใจกันในแวดวงหรือในวงการเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาไปลบหลู่ท่านเพราะว่า รถถังนี่ถ้าผมก็พูดอยู่เสมอว่าไม่ได้มี บริบทหรือว่าคำพูดใดส่อเสียดไปในทางที่ว่าไม่สร้างสรรค์หรือไม่เคารพนะครับ เพราะ ถือว่า รูปลักษณ์ลักษณะมีความแข็งแรงเข้มขลังดุดันน่าเกรงขามอะไรประมาณนั้น ผมก็คิดว่าเพื่อนสมาชิกหรือพี่น้อง ในบรรดา ศิษยานุศิษย์หรือเซียนทั้งหลายแหล่ คงได้เห็นตรงกันว่า มีกายภาพที่บ่งชี้ไปในลักษณะแบบนั้นจึงได้เรียกให้มันเกิดความเข้มขลัง หรือเทิดทูนบารมีมากกว่าที่จะไปลบหลู่ดูหมิ่นนะครับ ก็ก็เรียนออกตัวไว้ตรงนี้ว่าไม่ได้เรียกผมคนเดียวนะเพียงแต่ว่า เคยมีเพื่อนสมาชิกมาพิมพ์ใต้กระทู้ว่าไปเรียกแบบนั้นแล้วเสมือนหนึ่งไม่เคารพ หาไม่ได้ครับเพราะว่าที่เราทำเนี่ยด้วยใจเคารพนะครับหาไม่ได้จริงๆนะดังนั้นอันนี้คือ เป็นพระแท้โคแท้นะครับนี่จะให้ดูกายภาพ ทีนี้ ไปดูโค้ดนี้แล้วอ่ะทีนี้ดูยังไงเห็นไหม เพราะกายภาพในการตอกนี่มีสามใบพัดเองทั้งที่มีหกใบพัดหายไปทั้งสามใบพัด แล้วจะพิสูจน์เก๊แท้แบบไหนเหมือนที่ผมอธิบายไว้ตอนต้นนะ ดังนั้นบริบทของการสังเกต มันจะต้องดูกายภาพประกอบหลายๆด้านหลายๆมิติ แล้วก็มาประกอบกันถึงจะมาฟันธงว่าเก๊แท้ สำหรับรุ่นนี้ผมเรียนเพื่อนสมาชิกไว้เลยว่า หากว่าเราไม่มีความสบายใจหรือไม่แน่ใจเนี่ยก็อย่าได้ได้เช่าหาผ่านเลยดีกว่าถ้าเราไม่มั่นใจกับคนที่ให้เราเช่านะ เพราะว่ามีคำถามกับผมมามากมายเหตุที่ต้องมาทำคลิปเหล่านี้ก็เพื่อว่าเพิ่มเติมเพื่อเติมเต็มให้กับพี่น้องสมาชิก นั่นท่านสังเกตดูตรงนี้ให้ดี อ่าใบพัดที่ผมฟันธงว่าเป็นพระแท้หรือหลายคนฟันธงว่าพระแท้เนี่ย มันมีการสังเกตหลายอย่างแม้กระทั่งรอยเสี้ยนรอยตะไบที่ถูแล้วก็รอยใบพัด นะครับใบพัดแล้วก็วงตรงนี้ นะ เรานึกภาพออกสำหรับคนที่ดูประจำแล้วคนได้เรียนรู้ศึกษาบ่อยๆก็จะนึกภาพจินตนาการอีกสามใบพัดว่าอยู่ตำแหน่งไหนอย่างไรนะครับจึงได้เกิดความฟันธงและเข้าใจแม้กระทั่งรอยเสี้ยนรอยอะไรต่างๆและเดี๋ยวที่ที่ผมอธิบายแบบนี้พูดแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะเอาสำทับไปด้วยพระเก๊ว่ามันมีการทำซ้ำเลียนแบบนี่คล้ายคลึงมากสำหรับพิมพ์นี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ชมอ่าเดี๋ยวนี้กลับมาดูอีกตัวหนึ่งเพราะว่าผมไม่ให้ดูกายภาพอื่นเพราะว่าเอาตัวนี้มันจบที่โค้ดอยู่แล้วเพราะกายภาพอื่นอาจจะอธิบายก็ไม่เข้าใจเห็นไหมตำแหน่งใบพัดที่สมบูรณ์แบบจะประมาณนี้เนื่องจากการตอกเนี่ยนะครับ บางองค์ตอกแล้วมาตะไบ นะมาตะไบเก็บหรือเก็บก่อนตอกซึ่งผมเคยอธิบายในคลิปต้นไปแล้วนะก็จะมีกายภาพและในลักษณะที่มันมันมันวินิจฉัยยากนิดหนึ่งแต่ว่าเราต้องแม่นในลักษณะรูปลักษณ์รูปพรรณสันฐานเดิมขององค์พระซะก่อนแล้วก็มาแม่นเรื่องใบพัดซึ่งใบพัดนี้บังเอิญผมไม่มีผมแบ่งพี่น้องไปก่อนนะอของฝาบาทเนี่ยฝาบาทจะออกในลักษณะเหมือนทองคำจะมีเจ็ดแฉก นะเจ็ดแฉกซึ่งจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็เสียดายในการที่ไม่มีวันนี้ที่มาอธิบายแต่ว่าเนื่องจาก เป็นคำถามที่ถามกันมาหนาแน่นแล้วก็มีเก๊เก๊ก็เรียกเก๊ฮิตเป็นรุ่นแรกที่เล่นราคากันแพงอยู่เหมือนกันนะเล่นแพงอยู่ในชุดกรรมการที่ว่าเจาะหูเนี่ยก็เล่นกันเรือนหมื่นนะครับส่วนธรรมะก็เล่นกันสามสี่พันนะฮะตอนนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ราคาพระใครพระใครผมไม่ไม่อยากจะไปกำหนดฟันธง ทีนี้เมื่อชมตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมให้ไปชมพระพระเก๊กายภาพพระเก๊แล้วจะเปรียบเปรียบเทียบไปฟังว่าเมื่อพระเก๊มันใกล้เคียงแล้วดูตรงไหน ครับมาชม นี่ คือพระทำซ้ำเลียนแบบหรือพระเก๊ใบพัดเก๊ดังนั้นที่ผมอธิบายเบื้องต้นผมได้เทียบคอพญาเต่าเรือน ผมได้เทียบตัวหนังสือแล้วโดยเฉพาะตัวนะ ตัวพุทธอะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็แม้กระทั่งดวงตาของเต่าที่อธิบายไว้ตอนต้นนะนะครับให้เปรียบเทียบและเมื่อเปรียบเทียบตรงนั้นแล้วเราก็มาเปรียบเทียบตรงนี้เห็นไหมท่านเห็นกายภาพตรงนี้ยัง ตรงนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วหกใบพัดเห็นไหมแต่ใบพัดเนี่ยมันไม่เหมือนนะครับนอกจากไม่เหมือนนอกจากใบพัดไม่เหมือนแล้วเนี่ยวงล้อมตรงนี้มันก็ไม่เหมือนอีกนะครับ และกายภาพในส่วนอื่นเนี่ย แม้กระทั่งตะไบเนี่ยนะครับถ้าดูดีๆเนี่ยถ้าคนสังเกตวินิจฉัยออกเนี่ยก็จะศึกษาได้ง่ายเรียนรู้ได้ง่ายแต่กายภาพเบื้องต้นเหรียญที่ผมที่ผมเคยอธิบายว่า มันมีความแตกต่างอยู่ในระดับหนึ่งถ้าคนเรียนรู้จดจำอยู่เป็นประจำนะครับทีนี้อ้าวเดี๋ยวเลื่อนไปดูช้าๆสำหรับ พระแท้เห็นไหมฮะ ท่านดูโคแท้นะท่านดูใบพัด ใบพัดก็คือมันจะออกในลักษณะใบกงจักรหรือใบพัดใบพัดเรือใหญ่นะครับ ลักษณะกายภาพจะมีความดุดันและคม แล้วโดดเด่น ศักยภาพเหมือนใบพัด จริงๆน่าเกรงขามด้วยนะฮะ เมื่อท่านดูกายภาพแบบนี้แล้วท่านจะเห็นกายภาพแม้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกใบพัดที่หกใบพัดเนี่ยเพราะว่ากายภาพของพระเหรียญเห็นไหม ตรงกลางเนี่ยเนื้อมันเสี้ยวหรือแป้วหรือหล่อไม่เต็มหรือหยอดไม่เต็มนะมันก็จะมีความสูญเสียความสมบูรณ์ของเนื้อองค์พระในส่วนตรงคอพญาเต่าเรือนด้านล่างเนี่ยนะครับด้านใต้พญาเต่าเรือนก็จะพอตอกไปแล้วเนี่ยกายภาพมันทำให้เราบิดเบี้ยว บิดผิดรูปในลักษณะที่เราอ๋อถ้ามือใหม่ๆก็จะตีความหรือวินิจฉัยได้ยากยากนิดหนึ่งนั้นก็ต้องพยายามหมั่นศึกษาท่านเห็นตะไบไหมครับ อ่าท่านเห็นรอยตะไบที่ถูอ้าวนี่ท่านมาดูตะไบที่ถูองค์นี้ท่านดูครับ แล้วท่านดูกายภาพ ซึ่ง ถ้าเราตีความหรือวินิจฉัยว่าก็ในเมื่อคุณตอกได้เต็มขนาดนี้เนี่ยใช่ไหมเมื่อคุณสวยกว่าองค์เมื่อกี้เนี่ย นะองค์ที่มันเป็นมีสามแฉกเนี่ยแต่ทำไม หกใบพัดของคุณทำไมไม่สวยงามเท่าสามใบพัดอ่ะทีนี้ไปดูสามใบพัดอ่ะครับมาชมสามใบพัดเพราะว่าคือถ้าท่านอ่าเสาะแสวงหาเช่าหาสะสมรุ่นนี้ท่านต้องเจอแบบนี้แน่นอนเพราะมีการตอกไม่เต็มเยอะเพราะว่าบริบทของการตอกในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเขาคงไม่ได้ คิดถึงว่าอนาคตมันจะมีพระเก๊พระอะไรยังไงนะครับแต่ตอกด้วยคำสั่งหรือตอกด้วยเพราะว่าต้องตอกนะครับเพราะว่า คนตอกก็มีหน้าที่ตอกแต่การจะตอกหรือตะไบเก็บที่หลังตอกที่หลังก็ตามแต่ บริบทในการตอกในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยก็ตอกสักแต่ว่าตอกขออภัยอาจจะใช้คำนี้นะกับ คนที่ตอกบางคนนะครับแต่ว่าคนที่ตอกหลายคนเนี่ยก็อาจจะตอกด้วยความตั้งใจนะครับแต่ว่าเมื่อตั้งใจแล้วเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้เมื่อมันมีการตอกผิดอ่อนล้าจากการตอกนะเกิดจากบุคคลหรือบางคนเนี่ย ซึ่งมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเพียงแต่ว่า มันทำด้วยมือมนุษย์นะครับไม่ได้ทำด้วยเครื่องจักรกลมันจึงมีเกิดมีการผิดเพี้ยนเบี้ยวทีนี้หน้าที่ของเราที่การศึกษาพระแท้หรือแบ่งปันพระแท้หรือแนะนำ เพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใหม่ให้เกิด ความเข้าใจในพระแท้เหรียญจริงเนี่ยเราก็จะต้อง ศึกษาร่วมกันเข้าใจร่วมกันและก็แยกแยะความแตกต่างร่วมกันให้เกิดความเข้าใจเท่านั้นเองครับนะฮะทีนี้กลับมาดูเห็นไหม เพราะมันนี่ขนาดสมบูรณ์ยังสเปะสปะนะฮะใบพัดมันจะมีความไม่เท่ากันมันจะไม่ออกใบพัดนะครับนะฮะ เพราะใบพัดที่เหตุที่ไม่ออกเพราะใบพัดก็ทำมาได้เท่านั้นสักแต่ว่าทำใบพัดอย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะก็คือว่า อ๋อ แต่อาจจะด้วยเป็นเพราะบารมีดลจิตดลใจหรืออาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ ทำให้มันเกิดความไม่เหมือน ทำให้มันตีความออกทำให้มันแยกออก เนี่ยครับ ท่านดู นะ ก็ประมาณนี้อันนี้คือพระเก๊นะอันนั้นแต่กายภาพเบื้องต้นที่ผมให้ให้ได้ชมเหรียญแล้วเนี่ย อ่าอ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวให้ให้ชมเหรียญสวยๆดีกว่านะ อ่ะทีนี้มาชมเหรียญสวยๆกันนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยสวยสุดแล้วผมมีองค์นั้นไม่ได้เอามาเพราะว่าคล้ายๆกันนะทีนี้ เนี่ยครับถ้าดูใบพัดเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน มีลักษณะความเป็นใบพัด มากกว่าองค์นั้นนะแล้วก็รอยตะไบอะไรต่างๆมันจะมีความ แตกต่างอยู่นะครับถ้าท่านสังเกตดีๆจะมีความแตกต่างอยู่ ก็คำพูดใดอาจจะล่วงเกินหรือละเมิด ความรู้สึกของคนอื่นไปบ้างเล็กน้อยก็ต้องขออภัยนะครับบางบางอย่างเพื่อให้เกิดอรรถรสในการอธิบายหรือเพื่อให้เกิดความเข้าใจสำหรับผู้ฟังนักสะสมรุ่นใหม่บางทีอาจจะต้องพูดตรงไปบ้างก็ต้องขออภัยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ